ตรัสง่ายๆคำพูดง่ายๆแต่ลึกซึ้ง บางท่านบางคน แม้ท่านพระบางรูป โครงการของ มูลนิธิได้นำอัฐิขี้เถ้า ขี้เถ้าคือคือกระดูกเถ้าถ่านของท่าน ก็ได้มาบรรจุในพระธาตุเจดีย์ ที่นี่นะ ท่านได้เมตตา เมตตาแบ่งมาให้ ไม่เยอะหรอกนะ เป็นอัฐิเถ้าที่อยู่ใน เมรุลุกเมรุลอยที่พระราชทานเพลิงศพท่าน เป็นอัฐิเถ้ากระดาษดูเถ้ากระดาษธุลี ได้มาบรรจุไว้ที่นี่ เป็นความดีใจเป็นความภูมิใจ ของ ชาวหนองคอนชาวเนินมะปรางทุกคนทุกรูป ขอบารมีของพระองค์ท่านที่นี่ ให้มีความ ผลสำเร็จได้เกิดขึ้นกับครอบครัวโยมทุกคน สาธุพร้อมกันดังๆสาธุ สาธุ สาธุ เขาไม่ได้โยม